ในที่สุดเราก็ เจอคนเลยว่ะ นี่ มันขับฮอไป raid หรือว่ากลับบ้านแน่นอนนะครับเราก็ตามดูก่อนนะ ตอนนี้ผมก็วิ่งหาบ้านคนอยู่เนี่ย มันก็ไม่ค่อยเหลืออะไรไงในเซิร์ฟนี้ นี่แต่ก็ตามมันไปครับขับฮอ โคตรดี ไปไกลแล้ว เราก็ตามรอยมันไปนะ เมื่อกี้ก็มันขับไปทางนี้เราก็ ไปตรงๆเลย นี่ ในเซิร์ฟก็เหลือไม่เยอะเลยไงบ้านเนี่ยคนก็ไม่ค่อยจะมีแล้วแล้วก็ เห็นแบบนี้เราก็ตามไปเลย นี่ไงมีหอซะด้วย หลังนี้ครับนี่มาอยู่นอกบ้านนะ สวย เดี๋ยวเราก็ได้ raid แน่นอนครับวันนี้เนี่ย หาบ้าน raid อยู่พอดีนะ เฮ้ยเอาวะ เดี๋ยวเราก็ ถอยก่อนดีกว่าวะเดี๋ยวมันจะรู้ไงว่าผมตามมาเนี่ย เฮ้ย มันออกฟาร์มเหรอมันวิ่งไปแล้ว มา แล้วก็ไปกันก่อน อย่างน้อยก็รู้บ้านมาแล้วเดี๋ยวค่อยมา เดินออกไปฟาร์มละ มาตอนนี้ผมว่า เราก็ไปตรวจบิวมันดูสักหน่อยนะ เดี๋ยวก็จะได้ raid กันแล้วเพื่อนเขาก็ ทำระเบิดเลยนะ ได้เวลาที่จะมาเจาะบ้านกัน ไม่รู้ว่ามันเพิ่งลงหรือว่ายังไงนะ มีฮอเลยก็ เห็นชุดเหล็กด้วยเมื่อกี้ที่มันใส่เนี่ย น่าจะพอเอารัวอยู่นะเฮ้ยลองดูครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่บ้านเปล่านะชื่อก็มีอยู่ เฮ้ย ออกมาแล้วโอ้โห ต้อนรับอย่างดีเลยนี่ไง M4 ด้วยนะมันใช้เนี่ย เอาวะ มาตอนนี้ก็ เอาปืนมาแล้ว มาดิเดี๋ยวเราก็บวกกับมันก่อนแล้วกันครับก่อนที่ระเบิดจะมานะ นี่ มันใส่กรงเลยว่ะมีคนมันบ้านมันนะ มันก็ระแวง มาดูครับว่ามันจะออกมาเปล่านะ เฮ้ยเมื่อกี้ออกมาต้อนรับเลยว่ะวิ่งมาหาผมเลยเนี่ย นี่ ป้อมลูกซองเหรอนึกว่าป้อม AK มาดูครับว่ามันจะออกมาเปล่านะ เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิม ไปหาวางกองไฟไปเรื่อย มันก็ต้องออกมาแล้ว นี่ รอยเท้ามาแล้ว จะออกมาปะเนี่ย ทำไมเมื่อกี้มันออกไวจังวะ ออกมาแล้ว นี่บนบ้านก็ยิงไป ร่วงไปซะ เมื่อกี้มันจะกำลังจะเติมบ้านอยู่นะ เฮ้ย เอา ตกเฉย airdrop ก็มาแล้ว เราก็ค่อยไปนะ เล่นกับไอ้นี่ก่อน นี่ M4 โอ้ย โอ้ กระสุน AK อย่างเยอะ เอาเรื่อง นี่ เอาวะ มันน่าจะใส่ในป้อมแน่นอนนะกระสุนเนี่ย เอา ไม่เกิดมาวะ อย่าบอกว่ามันไม่มีเตียงที่บ้านนะ อะไรกันนี่ มาเราก็ ไปดูเช็คบิลมันต่อแล้วกันครับมันก็มาอยู่บ้านนี่ ยังไม่กลับมาเลย ไปไหนของมันวะเนี่ย กลับมายังวะ เฮ้ยยังไม่มาว่ะ จะบอกว่ามันตายแล้วก็มันหลุดน่ะ เราก็รอไปครับนี่มันก็มาเองนะ โอเค เดี๋ยวก็ รอเพื่อนมาแล้วกันครับ ปล้นฮอมันก่อนแล้วกัน นี่ เดี๋ยวเอาฮอมันก่อนครับ ไป เฮ้ ตอนนี้มันอยู่ในบ้านไม่ออกมานะ เอาฮอมันแบบนี้เดี๋ยวมาแน่นอน โอ้เฮ้ย โอ้โหแล้วจะเก็บยังไง มันเอามาทำไมวะดินปืนเนี่ย เอาเรื่อง ดูสิกี่พันวะเนี่ย ทิ้งกระสุนแล้วกันครับ โอ้โห เอาวะ มันออกมาทำไมวะ นี่ มันนึกว่าผมไม่มีบินล่ะ ไอ้นี่มันรวยจังวะ เมื่อกี้ก็ยิงไปได้กระสุนเต็มตัว รอบนี้ก็ดินปืน สุดยอด เดี๋ยวต้องเรทดูของเลยครับว่าจะรวยขนาดไหนกันนะ นี่ มา ตอนนี้ก็ระเบิดมาถึงเรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้โห เยอะเกินในระเบิดเนี่ย แล้วก็ใช้ไปครับ มันก็ไม่ค่อยมีบ้านเลยนี่ แล้วก็จัดเต็มไปเลย
Follow me.
มา เดี๋ยวบ้องเอาให้เขาแล้วกันครับ นี่ เดี๋ยวผมจะยิงไม่ทันไง แล้วก็ระเบิดก็พอละ ไม่ได้เอาบันไดมานะ ต้องบินเข้าแล้วครับ โอ้ย ดีนะเจอประตูพอดีเลยเนี่ย สวยเลย โอเคเจอบิวแล้ว เยี่ยม ใช้กี่ลูกเองวะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ ออกบ้านแต่ละรอบนี่มีแต่ของดี เราต้องรวยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูของในบิวก่อน เอ๊ะก็ไม่ได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้เลยครับของในกล่อง ไปใส่คืนแล้วกันครับของในบิวเนี่ย เอาไป ตู้เสื้อผ้า เฮ้ย ไม่ค่อยมีเลยว่ะ นี่มีคูณ4แล้วก็ของแต่ง โอเค อันนี้กล่องมันชื่อรัสเซียว่ะ ภาษารัสเซียเลยเนี่ยเป็นรัสเซียแน่นอนครับนี่ ของดี โอ้นี่ทิ้งปืนอีกครับ เก็บมาเลย แล้วก็ถ่าน เอามาให้หมด นี่กำมะถัน สวย เก็บให้หมดแล้วตอนนี้ นี่ เฮ้ยมีระเบิดด้วยเหรอ น้องเขาเก็บได้นะมีระเบิด เอาเรื่อง มาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็เก็บของก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ รื้อบ้านมันทิ้งเลย นี่ ก็พอได้อยู่นะของบ้านมันเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้แร่ไปเสริมบ้านนะ บ้านเราก็ไม่ค่อยมีแร่เลยเนี่ย นี่ ไปดูชั้น2ครับมีของปะเนี่ย ไม่น่ามีเลยนะไป เราก็จัดบ้านมันเลย หรือทิ้ง เฮ้เรียบร้อยครับหลังนี้ ดินปืนกับกำมะถันก็ได้มาเยอะอยู่นะ แล้วก็ถ่านด้วย มันก็ น่าจะเริ่มก่อตัวนะพวกนี้เนี่ย แล้วก็เริ่มทำระเบิดนะ แต่ก็ดีครับที่ผมเจอบ้านมันก่อนเนี่ย จัดไปซะก่อนเลย มากลับบ้านแล้ว บอกเลยครับว่าอิ่มอยู่นะ airdrop นี่ก็ไม่มีคนไปเอานะ ตกตั้งนานละ เฮ้ เดี๋ยวไปเก็บของก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ ออกไปหาบ้านต่อนะ มันก็ยังมีคนที่ยิงเล่นอยู่เนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าบ้านมันอยู่ไหนนะ เดี๋ยวต้องไปลองหาดู เฮ้ยดินปืนเก็บไปเลย เต็มกล่องได้ในถ้าทำกำมะถันที่เหลือเนี่ย เอาเรื่องระเบิดก็ยังเหลืออีกเยอะนะ เราก็ไปเรทต่อได้นั่นเองนะทุกคนเฮ้ย เก็บไป นี่แหละครับบ้านพวกมัน เอาเว้ย พวกนี้ก็เห็นยิงบ่อยอยู่นะ เดี๋ยวจัดบ้านมันก่อนแล้วกันครับวันนี้ นี่ไงดูดิ หลายชื่ออยู่นะ เราก็มายิงเล่นกับมันก่อนแล้วกันครับ อยู่ดูว่า มันออนอยู่กี่ตัวตอนนี้เนี่ย นี่ป้อมก็เปิดอยู่นะ เราก็ลอบป้อมไปด้วยแล้วกันครับนี่ เดี๋ยวตอนจะเรทจะได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวต้องไปรอบป้อมมันนะ เดี๋ยวมีเสียงป้อมเดี๋ยวมันก็ออกมา นี่ป้อมนี้เปิดอยู่ อยู่บ้านไม่ได้พวกมันอะจะบอกว่าหลับหมดเลยนะ นี่ ออกมาแล้ว มีออกมาเช็คดูด้วยนะ นี่ผมก็ไปรอบป้อมมันก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้เพื่อนเขาเอาระเบิดมา แล้วก็เจาะกันเลยครับ ไวๆ นี่ ตอนนี้ขอจัดแบบไวๆนะบ้านนี้ ไปไหนวะน่ะ สองหลังเลยแหละบ้านพวกมันเนี่ย เดี๋ยวเอาบ้านเหล็กก่อนแล้วกันนะ บ้านนั้นก็ปล่อยไว้ก่อนนะ บ้านเหล็กก็น่าจะเป็นบ้านหลักพวกมัน นี่ น่าจะไม่มีบิวด้วยนะ คนที่เฝ้าบ้านเนี่ย โอเคเลย เดี๋ยวเราก็ รอป้อมแล้วก็ให้เพื่อนเอาระเบิดมา แล้วก็จัดกัน ผมไม่ได้เอาบันไดมาต้องบินเข้าแล้ว นี่ โอ้ย บินไม่ติดอีก ทำไมตัวเมื่อกี้มันไม่ออกมาเลยวะ อย่าบอกว่ามันกำลังเก็บของจะวิ่งหนี นี่ มันอ่อนแค่ตัวเดียวไง เจาะต่อไปเลย โดดไม่ขึ้นว่ะ โอ้ย โห ตอนที่ผมแปะระเบิดนี่มันแหลกนะ นั่นเขารื้อกล่องดีนะไม่ตาย เจาะต่อไปเลย โอ้ย นี่มียืนอยู่ในบ้าน เฮ้ยแล้วไหนวิวมันวะเนี่ย เอา เรียบร้อยเลย ผมว่า น่าจะบั๊กอยู่ในผนังเลยนะบิวเนี่ย มันก็ เราก็น่าจะเจาะต่อไม่ได้แล้วระเบิดไม่เหลือเลยนะ แล้วก็ได้ของมันมาแล้ว น่าจะได้ทุกห้องเลยนะห้องของเนี่ย นี่มีกำมะถันอยู่เก็บมา โว้นี่ถ่าน เอาเว้ย มาไล่ดูของมันกันครับว่ามีอะไรบ้าง เอ้ย ทำไมตรงนี้โล่ง เฮ้ยอย่าบอกว่ามันเอาของดีไปเลยนะ แต่ก็มันยังไม่ได้ออกบ้านนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ เฮ้ยถ่านอีกแล้วเยอะจัง โรยถ่านจริงบ้านนี้ แต่ก็ยังดีเราก็ไม่ต้องไปเผาไง นี่หินก็เยอะ หินนี่ก็ถ่าน โอ้ สุดยอดจริงๆ กล่องไหนบ้างวะที่ไม่ได้ไปดู นี่ดินปืนเก็บมาเลย ได้มา 4-5 พัน ใช้ได้ นี่ก็คอมพอเนนต์อย่างเยอะ นี่ดินปืนเหลือ1,100เก็บมา เฮ้ย ตรงนี้มันอัพเป็นไฮนะ ผมว่า น่าจะเจอจุดบิวแล้ว มาลองส่องตรงนี้ดูว่าเป็นไฮเปล่า ถ้าตรงนี้มันเป็นเหล็กแสดงว่าตรงนั้นบิวแน่นอน นี่ครับเหล็กจริงด้วยนะ มีแค่ตรงนี้ที่เป็นไฮก็ น่าอยู่ตรงนี้แหละครับบิวเนี่ย แต่ก็มันลดอยู่นะ ไปเจาะเลย เมื่อกี้เลือดมันก็ลดอยู่เนี่ย นี่ไม่แตกว่ะ โอ้ น้องเขาไม่ระเบิดเหรอ ผมเหลือแค่ไดแล้ว5ลูกเนี่ย จะแตกว่าวะ โอเคน่าจะแตกอยู่นะ มาเจาะไปเลย นี่ไง เรียบร้อยแล้วหลังนี้ มาดูกันว่าของในบิวจะเยอะขนาดไหนกัน โอ้เหล็กไฮ 2,000 กว่า แล้วก็ ใช้ได้อยู่นะ นี่ เราก็เอาเหล็กไฮไปอัพบ้านเราไง นี่ มาก็ได้เวลาแล้วรื้อบ้านมันทิ้ง เสร็จไปแล้วก็รื้อไปเลย รื้อให้หมดป้อมก็ไม่เอารื้อไป ไกลเกินจะลากไม่ไหว เรียบร้อยก็แตกไปแล้วอีกหลังหนึ่งนี่ อันนี้ก็ กำจัดอีกพวกหนึ่งแล้วน่าจะเหลืออีกไม่เยอะเลยนะเซิร์ฟนี้ โอเค ใช้ได้เลยวันนี้เนี่ย มาก็ตามนี้แหละวันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ยิงคนนะเพราะว่าไม่ค่อยเหลือคนเลยไงน่าจะ raid บ้านแล้ว นี่แต่ก็ยังดีนะแล้วก็ raid ไปก่อน ที่มันจะมาเล่นพวกเราก่อนนะพวกนี้เนี่ย โอเคก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ตามนี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเราก็ค่อยลงกันต่อนะถ้าบ้านเรายังไม่แตกนั่นเองนะทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนไปก่อนละบ๊ายบายครับ